ย่อไว้นะครับเพื่อง่ายต่อการค้นคว้าต่อเล่มสุดท้ายเล่มที่ สี่สิบห้านะพระไตรปิฎกก็จะมี สี่สิบห้า เล่มนะครับ เล่มสุดท้ายนี่ก็จะเป็นอภิธรรมปิฎกนะครับ เล่มที่ สี่สิบห้า นะครับ ก็จะเป็นคัมภีร์ปัฏฐานภาคหกซึ่งเป็นภาคสุดท้ายนะครับ ต่อจากเล่มที่ สี่สิบสี่ ซึ่งคัมภีร์ปัฏฐานก็มีทั้ง หก ภาคนะครับเป็นคัมภีร์ที่มีความ ละเอียดพิสดารนะครับอธิบายความเป็นปัจจัยเหตุสนับสนุนกันและกันของธรรมทั้งหลายนะครับ โดยใช้การอธิบาย แบบสำหรับเล่มนี้เป็นการอธิบายแบบปฏิเสธนะครับแล้วก็ ประสานกับแบบอนุโลมนะครับ ท่านเรียกว่าเป็น ปัจจนียปัฏฐานนะครับ แล้วก็อนุโลมปัจจนียปัฏฐานนะครับ ปัจจนีย ปัจจยียานุโลมปัฏฐานนะครับ ก็เป็นการนำหัวข้อนะครับจาก ธรรมสังคณีนะครับมาตั้งแล้วก็อธิบาย ขยายให้ละเอียดลึกซึ้งพิสดารโดยใช้ปัจจัยยี่สิบสี่ประการนะครับ ปัจจัยยี่สิบสี่ประการอย่างที่เราเคยได้ฟังนะครับในการสวดพระอภิธรรม ที่ ได้เรา ที่พระท่านสวดก็คือเหตุปัจจโยอารมณปัจจโยอธิปติปัจจโยอนันตรปัจจโยสมนันตรปัจจโยสหชาตปัจจโย อัญญมัญญปัจจโยนิสยปัจจโยอุปนิสยปัจจโยปุเรชาตปัจจโยปัจฉาชาตปัจจโยอาเสวนปัจจโย กัมมปัจจโยวิปากปัจจโยอาหารปัจจโยอินทรียปัจจโยฌานปัจจโยมัคคปัจจโย สัมปยุตตปัจจโยวิปยุตตปัจจโยอัตถิปัจจโยนัตถิปัจจโยวิคตปัจจโยอวิคตปัจจโย ก็เป็นปัจจัยทั้งยี่สิบสี่ประการนะครับที่ ใช้นะครับเพื่อที่จะมา อธิบายนะครับแจกแจงโดยละเอียดพิสดารเพื่อขยายหัวข้อธรรมจากมาติกานะครับ ในเล่ม ที่สามสิบสี่นะครับ สำหรับท่านที่สนใจค้นคว้าศึกษาธรรมะที่เรียกว่ามีความยากนะครับ ที่ละเอียดลึกซึ้งพิสดาร ท่านก็จะสามารถรู้นะครับและเข้าใจได้จาก คัมภีร์ปัฏฐานนะครับตั้งแต่ ภาคหนึ่งจนถึงภาคสุดท้ายคือภาคที่หก ก็จบนะครับพระไตรปิฎกสี่สิบห้าเล่ม ย่อนะครับเนื้อหาไว้นะครับเพื่อ จะได้ประกอบในการศึกษาค้นคว้าเพิ่มเติมนะครับขอบคุณที่รับฟังรับชมขอบคุณมากครับ